เราต้องชนะ
เอ๊ะ
น้องอย่าดูถูกพี่เลย
เอาแล้วพี่จะมาแย่งหนูทำไมเนี่ย
ทำไม
เอาอีกแหละ
เหมือนกันแหละ
I can still hear him.
ไม่มีคลิปให้ตีนะ รันทดมากมาตีอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เอามาดิ
เฮ้ยเราโดนเราโดนเราโดน
โดนเฟิร์สบัฟ <laughs> น้องยิงมันดิ น้องฆ่ามัน พี่ไปช่วยแล้ว
ว่า
โอ้โห รัด แล้วมันมาบวกอะไรบ้านเราเนี่ย
นี่ ระวังโดนซ้อ
มันให้เก็บอะไรเนี่ย
อ๋ออะไรเก็บอันจะได้ตังค์
เก็บอะไรนะ
เป็นตัวอะไรไม่รู้มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ชัวร์หรือว่า
แถวไหน
ที่เขาบวกกันเราต้องไป
ไปสิ เลือดเด็ก เอ้ย อุ้ย ไปรัด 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 รัด รัด โอ้โห เราโดนรัดอ่ะ เอ้ย เราเป็นที่หนึ่งนะเนี่ย น้องเราเป็นที่หนึ่ง
อ้าเราจะตายแต่จะมีคนแบบ
มานี่ น้องถอยไป
เนี่ยพอเราเป็นที่หนึ่งใช่ไหมทุกคนจะมารุมฆ่าเรา
ทำไมอะ เอามันดิ
เออที่หนึ่ง
มาฆ่าแล้วไงอะ ไล่กลับคืนหมดอยู่นั่นแหละ มา นี่เจอแวนละ เอาแวนก่อนเลย ถอยก่อนครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทันปะ
อย่าไปไล่มัน ยิงมันเลย ยิงมันเลย สู้เขา สู้เขาน้อง
อ้า
แป๊บนึง อย่าเพิ่งตาย
ผัดกันฆ่าอยู่สองคน พี่เหรอแวนมันก็มาฆ่าพี่อ่ะ
อย่าไปยอม
แล้วก่อน
ช่วยด้วย
ไปตรงกลางกัน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs>
เฮ้ยเราได้ยี่สิบแล้วเนี่ย
นาน เฮ้ยเราต้องฆ่าคู่ยอนกับคู่คิตตี้
ใช่ เดี๋ยวเราเดินหาเลย เรียกว่าฟื้น มา เดินขวาบ้าง เดี๋ยวพี่นำเอง นั่นๆมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลาง
I fix what I see.
เดินเอาตังค์เดินเอาตังค์ มันได้ตังค์เยอะเท่าว่าอยู่ในวงเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องเป็นมือที่สามดิก็อย่าไปพูด
เราไม่รู้จักหรอกมือที่สามอะ
ตกเลยเห็นไหมเนี่ยไม่เชื่อ
ทำไมอยู่ในวงมันได้ตังค์เยอะจังเลยอะ
ก็เดิน ชนในตัวไอ้นี่ไง
It's not time.
มามาเร็วเร็ว
Unfinished business.
อันดับเราตกแล้ว เราต้องไปเอาอันดับเราคืน
เฮ้ยต้องใจเย็นต้องรอเขาต้องรอจังหวะ
มาละ เราไปเป็นมือที่สามกันเถอะ
Even though Edris is gone,
เฮ้ยมันบวกกันแล้ว
I must.
ฆ่ามันฆ่ามัน เดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเราเป็นที่หนึ่งแล้ว หนีหนีมาบ้านหนีมาบ้าน โอ้โหอะไร เร็วเร็วเราจะไปเอาอันดับเราคืน รีบเกิด จะตีรอ
โอ้ยขำไม่ไหว
ตามมา
อุ้ยเร็วปกติอุ้ย
The most
ตกอีกแล้ว
is a world without war.
นี่เราต้องอยู่ในพุ่มเราต้องอยู่ในพุ่ม หันมาเลยมันมาใกล้เราแล้ว
เอามัน
Even though Edris is gone,
ที่หนึ่งโอ้ยยังไม่ที่หนึ่ง
นี่เราต้องไปฆ่าที่หนึ่งกันก่อนแล้วค่อยฆ่ากันเองทีหลัง
นางไงยอน นางไงยอน
เอาเลือดแป๊บ ไม่ถึง
เวลาเหลืออีกหนึ่งนาที อย่าพึ่ง
The most beautiful sight is a world without war.
ไปเอาตังค์ก่อน
เฮ้ยเขาเห็นเรานะเขาเห็นเรานะ เขามานะ
มาก็มาดิ
โอ้ยเนี่ยเพน
โอ้ยบอกแล้วอย่าเอาเทลมาเทลไม่มีประโยชน์
เอาเที่ยวมาดีสุดแหละก็เป็นตัวอื่นเพชร
อันดับเราอยู่เนี่ย เร็วๆเราต้องไปเอามาคืน จะหมดเวลาแล้ว อุ้ยเราสามเก้าเอง
ไปยิงเพชรเร็วเราจะได้นำเขา
ทำไง ไหนไปยิงสิ ไหน
ไปยิงเพชร เขามาเขามา
ช่วยด้วย เราแพ้แน่นอนเลยได้ที่สอง หมดเวลาแล้ว
And wind.
เสียใจ
นี่
Thanks for asking, doing just fine.